สวัสดีครับ หายไปพักใหญ่ๆครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ นำเหรียญ5 บาทที่มีความ ผิดปกตินะครับเอามาให้ชมกันนะครับ เหรียญแรกเลยนะครับข้างล่างสุด นะครับ ครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับ มีการ เคลื่อน นะครับ ผิดปกตินะครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับ ปี 2537 นะครับ เหรียญด้านบนนี่นะฮะ ขอบเหรียญด้านบน ครับ เดี๋ยวก็ เหมือนเหรียญปกติอย่างอื่นทั่วไปครับ แตกต่างที่มุมบนนะครับ เหรียญที่2นี่ครับ ปี 2548 นะครับ ขอบนี่เกลี้ยงเลยครับ ไม่มีเฟืองครับ เรียบเลย เป็นเรียบเสมอกันหมดเลย ทุกมุมนะครับ อาจจะเกิด เครื่องซักผ้า ฮะหรือเปล่านะครับ ก็เคยเห็นท่านบางท่านอาจจะเคยเห็นตามคลิปทั่วๆไปนะครับ เหรียญนี้อาจจะพบเจอกันบ้างแล้วนะครับ เหรียญที่3นี่ เคยทำคลิปให้ดูมาครั้งหนึ่งเลยนะครับ แต่ กล้องตัวก่อนก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับ ฟันเฟืองครับ อันนี้ฟันเฟืองล้อมรอบนะครับ ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าเหรียญ มาได้ยังไงนะครับ ท่านใดทราบก็ทักทายเข้ามาได้ว่าหรือพบเจอที่ไหนบ้างนะครับ ก็ส่งมาให้ดูกันบ้างนะครับ 5 บาทฟันเฟืองนะครับ ก็ได้ทอนมานะครับ แต่เหรียญนี้แตะ ตามากเลยนะครับ ก็เลยสะสมมาไว้นะครับ ปี 2557 นะครับ ครับ เหรียญสุดท้ายครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ ที่แตกต่างคือเลขพศครับโตสุดท้ายเลยนะครับ เป็น 2544 หรือ 45 หางเขาจะหยักๆนะครับ หางจะหยักๆ ครับไม่รู้จะเรียก44หรือ45ดีนะครับเหรียญนี้ ก็มีความแปลกที่เลขพศตัวท้ายเนี่ยครับ ครับขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ